มะตูมค่ะเพื่อนๆ มะตูมหล่น ตำลึงก็กำลังงามเลยค่ะ ตำลึงได้ผล บรรยากาศยามเช้าค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าหลังบ้าน ตะวันขึ้นพอดีเลยค่ะ ตะวันกำลังขึ้น ต้นกล้วยโดนลมพัด ยังไม่แก่ค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อน รอให้เขาแก่ก่อน มาแล้วเสียงเครื่องบินมาแล้ว เสียงนกเสียงธรรมชาติยามเช้าค่ะเพื่อนๆ นกเยอะค่ะวันนี้บินกันละฟ้อนเลย บินไปบินมา เสียงเครื่องบินค่ะ เครื่องบิน เครื่องบินยามเช้า ค่ะเช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สมหวังนะคะ นกบินค่ะ นกบิน ในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะเพื่อนๆ มีความสุขกันทุกท่านทุกคนเนาะ ทำอะไรก็สบายจิตสบายใจ ราบรื่น ราบรื่นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายฉ่ำพามาดูนก หลังบ้านนะบินเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ แต่กล้องจับไม่ได้ค่ะ ฟิวเซอร์ ฟิวเซอร์กล้องไม่พอ <laughs> ค่ะ บินเยอะมากเลยค่ะ บินเล่นกันยามเช้า ค่ะ ยายฉ่ำไปก่อนนะคะ สวัสดีวันศุกร์ สุขกายสุขใจ ค่ะเพื่อนๆ